กิ้วกิ้วครับครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์คุณย้งวันนี้จะมารีวิวนี่นะสาหร่ายห่อหมูนะฮะสาหร่ายห่อหมูเมนูง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวส่วนประกอบต่างๆที่เขียนไว้ใต้คลิปครับเพื่อนๆก็ไปชมและทำต้องทานได้เลยฮะสาหร่ายห่อหมู เมนูอร่อยๆฮะ ก็ไม่ยากนะ ใช้หมูนะเนื้อหมูบดนะ มาห่อสาหร่ายนะ นี่นะฮะ อร่อยๆฮะ ทำกันได้ง่ายๆฮะ ส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปฮะ เพื่อนๆก็ไปทำตามได้เลยกับครัวคุณย้งรับรองกินแล้วจะอร่อยแน่นอนนะฮะ ก็สูตรคล้ายๆกับอาหารญี่ปุ่นนะ นะฮะ
ใส่
นะ เดี๋ยวลองชิมดู ทานกันเลยครับ
มันห่อตั้งแต่ข้างในเลยนะเนี่ย
ใช่สาหร่ายห่อหมู
ห่อเป็นชั้นๆ
เนื้อหมูนุ่มนะ เนื้อหมูบดนะ ก็ เอาสาหร่ายมาห่อนะ นี่นะ เมนูอร่อยๆน่ารับประทานนะ ทานกันเลยครับนี่สาหร่ายห่อหมูนะ เมนูอร่อยๆฮะ ทำกินเองอะทำกินเองได้นะ อร่อยรับรอง เนื้อหมูนิ่ม นะฮะ อร่อยๆ อร่อยครับ นี่นะเมนูห่อสาหร่าย หมูนะฮะถ้าเพื่อนๆที่ชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ๊งเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อไป อ๋อแล้วอย่าลืมช่วยดูเป็นกำลังใจท้ายคลิปด้วยจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปละ สาหร่ายห่อหมูอร่อยๆกิ้วๆ